สวัสดีค่ะ มากันอีกแล้วค่ะพี่น้องคะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มากันอีกแล้วมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบหก นะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองวันแห่งโชคลาภลาภเลยจ้าพี่น้องจ้ะสำหรับคลิปนี้ไม่มีแนวทางเลขนะคะ พี่น้องคะใครยังไม่ไปรับฟังรับชมคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภพร้อมแนวทางเลขหน้าไพ่ค่อนข้างจะชัดนะคะ ในพี่น้องทั้งแปดวันเกิด เชิญค่ะพี่น้องค่ะ หรือใครต้องการเช็คดูดวงส่วนตัวก็ทัก ไอ ดี ไลน์ยังมีเวลาอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ เอาอย่างนั้น แล้วก็ช่วงนี้ป้าหมอลงคลิปเพื่อประโยชน์นะคะ ให้กับพี่น้องนะ ว่างก็ไปรับฟังรับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจกันนะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยเด้อนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับหญิงชรา <laughs> ว่าอย่างนั้นค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ใครที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นเนี่ยก็บอกว่าต้องอารมณ์ดีๆนะ เราจะได้มีโชคลาภลาภลอยเข้ามานะ ในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋านะว่าอย่างนั้นกันค่ะนะคะใครมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็สู้สู้สู้เท่านั้นนะคะ สู้เท่านั้นนะคะ พี่น้องคะและทุกอย่างจะดีขึ้นตามลำดับว่างั้นเถอะเอาละค่ะ เพื่อไม่เสียเวลามาดูดวงรายวันกัน มาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะ พี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะ ใบแรกนั้นบอกว่าอย่างไร ติดดาบติดกับเรื่องอะไรคะพี่น้องคะนะ อย่าไปติดดาบติดกับให้มันมากนักนะ มันจะตึงเครียดแล้วมันก็เครียดเนี่ยนะ มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้พี่น้องวันอาทิตย์นะ ตัดสินใจเลือกล่ะนะคะ ก็แนะนำนะ เลือกในสิ่งที่ดีที่สุด และในวันพรุ่งนี้มีเงินเข้านะ พี่น้องคะเงินเข้าสวยด้วยนะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองได้อะไรแบบเบิ้ลๆนะ ถูกรางวัลใหญ่หรือเปล่านี่พี่น้องวันอาทิตย์ แต่สำหรับสองถ้วยโชคดีในเรื่องของบริวารคนรักนะคะ เจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ พี่น้องจ๋านี่นะคะเจอเรื่องราวดีๆ ว่างั้นหุ้นส่วนก็ถือว่าโอเค สิ่งที่จะต้องเตือนละทีนี้นะก็คือเรื่องของสุขภาพหรือความวิตกกังวลนะนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะ วิตกกังวลแฮงแมนเนี่ยแล้วก็ขึ้นสองดาบอีกต่างหากนะคะ นั่นหมายความว่าใครที่มีโรคประจำตัวอยู่นะ พี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ เราต้องระวังดูแลตัวเองดีๆล่ะนะคะ เที่ยวนี้นะเพราะว่าขึ้นแฮงแมนแล้วก็สองดาบนะสุขภาพเนี่ยเป็นเหตุให้เราไม่สบายนะเนี่ยนะเป็นเหตุนะคะ พี่น้องนะกังวลด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะคะ อย่าคิดล่วงหน้าอย่าคิดย้อนหลังนะเอาปัจจุบันให้ดีนะคะและในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะ ดูว่าเราจะมีโชคลาภเข้ามานะ มีเงินเข้านะ แต่เราอย่ากังวลนะคะอืมอย่ากังวลอย่าเครียดนั่นเองนะและทุกอย่างก็จะดีนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ และใครที่ต้องการแนวทางตัวเลขก็ไปดูในคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะ พี่น้องค่ะนะช่วยกันดูหน่อยหนึ่งนะขอพี่น้องวันอาทิตย์เฮงๆค่ะ ในวันพรุ่งนี้ มาดูพี่น้องวันจันทร์กันบ้าง สำหรับพี่น้องวันจันทร์ว่าไง พี่น้องวันจันทร์นี่ก็เหมือนกันนะคะอ่า เรื่องของสุขภาพนะเดทเนี่ยนะคะ เรื่องสุขภาพนะคะลำไส้กระเพาะอาหารอักเสบกรดไหลย้อนนะคะ มีเงินหมุนเข้ามาน่ะนะคะ มีเงินหมุนเข้ามาเรื่องเงินเนี่ยก็ได้อยู่ในวันพรุ่งนี้ แต่เป็นเพียงเงินหมุนนะ สุขภาพระมัดระวังอย่างดีนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะเรื่องเงินมีหมุนเข้ามามีใช้นะคะมีใช้นะคะเอ่อมีจ่ายมีมีใช้อ่ะในวันพรุ่งนี้น่ะนะนั่นหมายความว่าเหมือนทุกขลาภนะได้เงินเสียเงินนะประมาณนี้พี่น้องวันจันทร์นะคะและก็พี่น้องวันจันทร์นะคะเรื่องของงานก็อาจจะเริ่มงานใหม่ก็ได้นะเพราะว่าขึ้นเดทเนี่ยคือจบงานเก่าก็ได้นะแล้วก็เริ่มงานใหม่ก็ได้นะนะคะพี่น้องคะใครที่มินเมว่าจะว่างงานแล้วคิดจะหางานทำใหม่นี่หางานทำใหม่ได้เลยนะคะมีความรู้สึกว่างานใหม่นั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเติบโตว่าอย่างนั้นนะนี่ก็คือเรื่องของการงานนะคะระมัดระวังเรื่องเดียวแหละพี่น้องอะนะคะเรื่องสุขภาพนะนะลำไส้กระเพาะอาหารอักเสบกรดไหลย้อนภูมิแพ้ได้ด้วยนะคะเป็นพิเศษเลยในวันพรุ่งนี้ส่วนเรื่องของการเงินมีหมุนเข้ามาค่ะพี่น้องค่ะใครต้องการแนวทางตัวเลขก็ไปดูในคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภลงให้ก่อนหน้านี้แล้วขอพี่น้องวันจันทร์เฮงเฮงค่ะมาดูพี่น้องวันอังคาร พี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนพี่น้องวันอังคารอารมณ์ไม่ปกตินะคะอารมณ์เป็นลมเป็นไฟนี่ระมัดระวังใครเสี่ยงโชคเอาไว้เนี่ยชวดนะนะอุดมสมบูรณ์ขึ้นบริวารเกื้อหนุนนะคะพี่น้องค่ะอ่าอุดมสมบูรณ์ขึ้นลงตัวขึ้นในทุกเรื่องโชคลาภมีนะคะการงานเด่นนะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะในวันพรุ่งนี้นะนะคะพี่น้องขาสำเร็จหมดอ่ะและก็อาจจะมีในส่วนของพันธสัญญานะแต่ว่าเป็นไปในทางที่ดีเรื่องกฎหมายนะคะแต่เราก็ได้รับความยุติธรรมนะคะตัดสินเรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่เราก็ได้รับความยุติธรรมนะคะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอังคารก็ถือว่าดีนะจ๊ะพี่น้องจ๋าส่วนใครที่ต้องการแนวทางตัวเลขก็ไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภลงให้ก่อนหน้านี้แล้วนะจ๊ะอ่าพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะคราวนี้มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างสำหรับพุธกลางวันเรื่องอะไรอ่ะพุธกลางวันเรื่องของความรักความสัมพันธ์ in love in love นะคะอารมณ์ดีเป็นพิเศษรวยนะพี่น้องวันพุธกลางวันนี่รวยนะโชคดีมีเงินเข้ามีเงินก้อนโตๆโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกโชคดีในเรื่องของค้าขายธุรกิจเจรจาเป็นเงินเป็นทองโชคลาภมีเฮงแล้วก็รวยนะคะเฮงแล้วก็รวยคือพี่น้องวันพุธกลางวันนะจ๊ะพบทางออกทางสว่างดวงเปิดสุดนะคะเตรียมรับน้อมรับคำทำนายนี้ด้วยสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะรับคำทำนายนี้ด้วยนะพี่น้องค่ะไม่รู้จะพูดแบบไหนดีและถึงกับดีมากนะคะดีและถึงกับดีมากนะคะพี่น้องพูดย้ำๆเนาะเอาละไม่พูดมากเจ็บคอใครยังไม่ไปดูดวงนะคะโชคลาภนะดูดวงใครเฮงมีโชคลาภนะลงให้ก่อนหน้านี้แล้วเชิญนะคะเลขหน้าไพ่ค่อนข้างชัดนะคะพี่น้องขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างเออโทษนะคะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้าง พี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะเดินทางไปไหนคะอ่าเดินทางออกนอกพื้นที่ประสานงานกิจการเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะดูว่าจะโอเคอยู่แต่ว่าดูว่าอึดอัดติดดาบติดกับกับบริวารนะกังวลนะคะอ่าอันนี้ก็ต้องเตือนว่า นะในบริวารในวันพรุ่งนี้ไม่ค่อยโอเคกับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะอ่าขัดแย้งกันเรื่องของงานเรื่องของระบบงานเรื่องของภาระผูกพันกันก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็บอกว่าเออไม่รู้จะแกะได้ไหมหรืออย่างไรนะรอรีรอจังหวะรอโอกาสเกี่ยวกับเรื่องงานด้วยอยากจะเปลี่ยนงานอยากที่จะขยับขยายในส่วนของกิจการเนี่ยก็ดูดีๆค่ะพี่น้องค่ะนะคะดูดีๆเราก็จะพบคำตอบว่าเราจะไปทางไหนนะเตือนเรื่องสุขภาพด้วยนะปวดเนื้อปวดตัวนะคะพี่น้องค่ะเนาะเอ็นก็กระดูกนี่สายตาดวงตาได้ด้วยนะอย่างเงี้ยแล้วก็ในวันพรุ่งนี้เตือนว่าอย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นให้ยุ่งเรื่องตัวเองเป็นหลักกันนะคะไม่อย่างนั้นเลยเราจะติดดาบแปดดาบเชียวนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืน ใครต้องการเลขหน้าไพ่ไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภเด้อนะคะพี่น้องจ๋าลงให้ก่อนหน้านี้แล้วขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดี The Star นะคะนี่ The Star ไปถึงดวงดาวสิ่งที่รอคอยจะได้รับผลแล้วทีละเรื่องทีละเรื่องจริงๆด้วยนะคะเออนะสุขภาพก็ดีขึ้นนะคะอุดมสมบูรณ์ขึ้นโชคดีในเรื่องของอาหารการกินความรักความสัมพันธ์ก็โอเคนะคะนี่เยี่ยมเหมือนกันพี่น้องวันพฤหัสบดีนะเจอสายเปย์สายเปย์นะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่คนรักให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นอย่างดีในวันพรุ่งนี้ดีๆค่ะพี่น้องค่ะและใครที่ยังไม่ไปดูคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภเชิญค่ะนะคะลงให้ก่อนหน้านี้แล้วขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนพี่น้องวันศุกร์ก็ยังคงเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่กำกับงานดูแลกิจการดูแลบริวารนะคะในวันพรุ่งนี้ก็มีเรื่องที่ต้องใช้นะคะมีเงินที่จะต้องชำระนะภาระผูกพันแต่ ด้วยความที่เรายังมีเครดิตอยู่นะคะด้วยความที่เรายังมีเครดิตอยู่ด้วยความที่เรายังคงมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินเราก็จะผ่านพ้นในเรื่องของวิกฤตการเงินไปได้สำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะแต่มีความแอบเซ็งเนาะแล้วก็มีความเบื่อบริวารนะนี่ว่าอย่างนั้นนะคะไม่เป็นไรค่ะพี่น้องคะอันนี้นะคะอืมใครที่มีบริวารนะคะคนรักคนในครอบครัวนะคะโดยรวมแล้วเนี่ยเขาก็ยังคงที่จะปรารถนาดีกับพี่น้องวันศุกร์อยู่นะคะพี่น้องอย่าไปเบื่อเขานะคะพี่น้องคะและในวันพรุ่งนี้เราก็มีเซนส์พิเศษแรงๆนะทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีเอาลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นหลักกันนะคะมาปรับใช้นะพี่น้องคะนี่ก็ถือว่าไพ่ออกมาโดยรวมแล้วก็ดีเหมือนกันนะคะพี่น้องนะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันศุกร์นะคะใครต้องการแนวทางเลขหน้าไพ่ก็ไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภลงให้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะพี่น้องคะขอให้พี่น้องวันศุกร์เฮงๆรวยๆค่ะในวันพรุ่งนี้มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะจ๊ะ พี่น้องวันเสาร์นะคะพี่น้องวันเสาร์นั้นอารมณ์ไม่ค่อยปกตินะคะดุหน่อยนึงในวันพรุ่งนี้นะระวังนิดนึงนะเราเสี่ยงโชคเดี๋ยวจะไม่ถูกเอาแล้วก็พี่น้องวันเสาร์นะเป็นห่วงคนที่อยู่ไกลๆคนรักนะคะครอบครัวนี่นะคะแล้วก็อาจจะมีแปลนเดินทางไกลๆแล้วก็เป็นห่วงนะคะแต่โชคดีในเรื่องของกิจการนะคะโชคดีในเรื่องของ หุ้นส่วนนะคะเรื่องของกิจการเรื่องของลูกค้าดีค่ะพี่น้องออเดอร์รัวๆเล็งเงินอยู่ก็มีเงินกองอยู่จริงนะคะพี่น้องค่ะนะคิดว่าอยากได้เงินสักก้อนหนึ่งมีอยู่จริงค่ะพี่น้องหรือมองวิธีการหาเงินก็มีเม็ดเงินจริงๆนะคะลงมือหาเลยอย่าได้กังวลลังเลนะคะอืมเงินกองนี้เป็นของคุณแล้วนะพี่น้องวันเสาร์ขาในวันพรุ่งนี้ว่าอย่างนั้นกันอืม คราวนี้พี่น้องวันเสาร์ใครที่ต้องการแนวทางเลขหน้าไพ่ก็ไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภนะ ลงให้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ขอให้พี่น้องวันเสาร์เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิด กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะและขอให้เฮงๆรวยๆเด้อในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ